สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายที่ Ford พระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะพามาพบนะคะ บรรยากาศมาชมโชว์รูมเนาะที่ Ford พระประแดงค่ะ ว่าเก่งกี้มีตัวตนจริง ๆ นะ ก็เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าสำหรับตัวโชว์ที่มีให้เห็นถ้ามาที่ Ford พระประแดงนะคะ จะเห็นรุ่นอะไรและสีอะไรบ้าง รวมถึงรถที่ให้ทดลองขับค่ะมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากรถที่โชว์อยู่ในโชว์รูมก่อนละกันเนาะว่าเป็นรุ่นไหนและสีอะไรค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะก็ที่โชว์อยู่ก็จะเป็นสีดำนะคะ รุ่นของน้องเขาจะเป็นตัว Next Gen ค่ะ Wildtrak ขับ 2 นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ราคาค่าตัวน้องเขาจะอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้ค่ะมีสีจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 6 สีเลยนะคะ สีพิเศษก็จะมีตัวสีขาวมุกนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีส้มแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของสีส้มนะคะ ก็เป็นสีพิเศษด้วยนะคะของทาง Ford นะคะ ราคาตัวรถค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเกียร์ออโต้ค่ะ 6 สปีดเขาจะอยู่ที่ 149,000 บาทค่ะสำหรับสีพิเศษแบบนี้นะคะ บวกเพิ่มเพียงแค่ 10,000 บาท ค่าตัวน้องเขาจะอยู่ที่1 ล้านค่ะ59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้สีพิเศษพิเศษแบบนี้ไปเลยค่ะก็อันนี้รีวิวให้ดูนะคะ จากคลิป EP ผ่านๆมาพี่ๆอาจจะได้เห็นบ้างแล้วนะคะ ในส่วนของตัวแต่ละรุ่นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยนะคะว่าสามารถเลือกได้นะคะ จะต้องการเพิ่มออปชันหรือต่างๆเนี่ยก็แจ้งได้เลยนะ ก่อนที่จะพาไปดูในส่วนของตัวรถทดลองขับกันค่ะ แวะชมน้องเขาสักนิดนึงละกันเนาะตัวนี้ค่ะเป็น1ตัวนะคะ อีกหนึ่งรุ่นค่ะที่โชว์อยู่นะคะในโชว์รูมก็คือเป็นตัวโมเดลเดิมนั่นเองน้องเขาเป็นรุ่น Cab ค่ะ XL นั่นเองเป็น cab ตัวเตี้ยนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะสำหรับตัวนี้ทำไมถึงพามาดู ก็บอกเลยว่าเป็นล็อตสุดท้ายจริงๆนะสำหรับสายซิ่งค่ะ วันนี้เก่งกี้จัดโปรโมชั่นนะคะ เอาใจสายซิ่งทุกๆท่านเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 โปรโมชั่นเลยค่ะ สะดวกแบบมีคนค้ำนะคะ ถ้ามีคนค้ำนะคะ ใช้เงินออกรถแต่งแบบซิ่งๆแบบนี้เลยนะใช้เงินออกรถเพียงแค่ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่ไม่อยากมีคนค้ำนะคะ ก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะ แต่งซิ่งได้เหมือนกันด้วย ก็ให้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ยังไงถ้าสนใจสามารถติดต่อหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ทั้งตัว Next Gen ค่ะ แล้วก็ตัวโมเดลเดิมนะคะ บอกเลยว่ายังมีจัดจำหน่ายอยู่นะคะ บางรุ่นและบางสีนั่นเอง เดี๋ยวพาไปดูค่ะในส่วนของตัวรถเทสไดร์นะคะ ว่ามีรุ่นไหนให้พี่ๆได้ทดลองขับกันบ้างค่ะ สำหรับรุ่นทดลองขับนะคะ ก็บอกก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเจอน้องเขานะคะ ก็จะเป็นตัว Wildtrak ค่ะ ขับ 4 นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยของรุ่นนี้ค่ะ มีให้เลือกนะคะ เปรียบเทียบกันเลยเนาะตัวท็อปสุดค่ะ ก็จะเป็นตัวขับ 4 นะคะ เป็นสีพิเศษด้วยนะคะ สีเหลืองอยู่ทางด้านขวาของเก่งกี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ราคาจะจำหน่ายนะคะ สีปกติจะอยู่ที่ 1,029,000 1,299,000 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ บอกเลยว่าจะได้ตัดสินใจง่ายๆเนาะ มีทั้งตัวท็อปสุดของขับ 2 แล้วก็ขับ 4 ให้ดูเลย แตกต่างรุ่นกันด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจได้อย่างง่ายดายค่ะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวทดลองขับนะคะ อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ตัวนี้น้องเขาเป็นตัว Next Gen Sport นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ 6 สปีดแบบนี้เลย ก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจจะมาเยี่ยมชมโชว์รูมนะคะ ต้องการจะทดลองขับนะคะ ในส่วนของตัว Next Gen อยากจะมาสัมผัสนะคะ ตัวเป็นๆก็ทักหาเก่งกี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อที่จะติดต่อหากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายนะคะ เข้ามา test drive หรือสอบถามโปรโมชั่นต่างๆนะคะสำหรับรถโมเดลเดิม หรือโปรโมชั่นตัว Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ค่ะ สอบถามมาได้เลยช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ และยังเข้าไปรับชมผลงานที่ผ่านๆมาของเก่งกี้ได้ด้วยนะคะที่ YouTube Channel ค่ะ และทางเพจ Facebook Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย